มาตอบคำถาม ว่าสมเด็จองค์นั้นทำไมถึงสั้น องค์นี้ทำไมถึงยาวนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วพระสมเด็จไม่มีบล็อกการตัด ที่แน่นอนเนาะพระสมเด็จจะไม่มีบล็อกการตัดที่แน่นอน เพราะพระแต่ละพิมพ์เนี่ยจะมีขนาดที่แตกต่างกันมีมีทั้งกว้างกว่าบ้างยาวกว่าบ้าง เขาเรียกอย่างที่ครูเทียไว้ท่านบอกว่ามีทั้งแบบขนาดเคืองอ่าแบบขนาดย่อมนะมีเล็กมีใหญ่ในพิมพ์เดียวกันก็เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับการตัดขอบข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สมเด็จเนี่ยขนาดไม่เท่ากันเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของความสวยงามนะความถูกต้องนะอย่าไปหลงประเด็นนะนะครับหลายๆคนไปหลงประเด็นในเรื่องของบล็อกแม่พิมพ์ ไม่ใช่เหรียญนะครับที่มันจะต้องเท่ากันพระสมเด็จเนี่ยมีการตัดเพราะฉะนั้นการตัดเนี่ย เขาจะทำให้พระเนี่ยมีขนาดที่แตกต่างเนาะอย่างเช่นเนี่ยกรณีเนี่ยนะพระแต่ละองค์แต่ละพิมพ์เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีรูปร่างขนาดที่ไม่เหมือนกันเพราะเนี่ย พระสมเด็จแต่ละพิมพ์เนี่ยไม่เท่ากันเลยแม้กระทั่งพิมพ์เดียวกัน ยังไม่เท่ากันเลยนี่คือ ข้อมูลที่ถูกต้อง นะถ้าเราเข้าใจพระคนรักพระไม่ควรพลาดนะครับต้องศึกษานะครับ